เอาละครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะพบกับผม MAXGAMING เช่นเคยนะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม
It's your ma.
GTA Liberty City Stories นะครับ
How long have you been back in town?
หรือ ว่า GTA LCS ของ เรานั่นเองนะครับผม
How come you don't come and see me? What's wrong with you? I'm your mother, for her holiness sake. Come on!
อะไรวะ คุยอะไรกันวะ <laughs> ไม่ได้อ่านเลย เมื่อกี้ไปเก็บข้าวมานะครับผม มา ก็ตามเหมือนเดิมเนาะ2 mission เหมือนเดิมนะครับวันนี้ ไปเหยียบไปก่อนเลยศพแรกเหยียบไปก่อนเลยนะฮะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นภาคไหนนี่บอกมาได้นะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะจัด เฮ้ยทับตัวซีก่อนดีกว่า แม่งอยู่ใกล้ ขี้เกียจขับรถนะครับ ประเด็น <laughs> ประเด็นคือกูขี้เกียจขับรถนะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่ว่า มาถึงพอดีเลย เฮ้ยภารกิจตรงนี้ รู้สึกว่าภาค3เราก็เคยทำนะ มาเข้าภารกิจกันเลยทุกคน
Ma! It's me, I'm back.
Tony? Where the hell have you been? Not one phone call all the time you were away. They don't have phones where you were.
Oh, come on, Ma. You know I couldn't call.
A real man would have called his mother. You could learn a thing or two from Giovanni Casa. He calls his mother every day. No, he's a good man. And his Sicilian sausage is the best in town.
Casa, but Ma, Casa ain't no good man.
Excuse you?
He's a pervert.
That's just a foul-mouthed rumor. What kind of man are you, Tony?
All right, Ma, whatever you say.
Hello?
But maybe I'll go give Giovanni a call, see what he's up to.
นี่คุยกับใครวะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ไปคุยกับใคร <laughs> เฮ้ยไปคุยกับใครวะ คนก็ไม่มี กูเริ่มมาสงสัยแล้วเนี่ย มา ใช้รถคันนี้เลยแล้วกัน น่าจะเร็วนะ เพราะว่าภาค3แม่งเร็วสุดแล้วในเมืองเนี่ย คันเนี้ยแม่งแบบสุดยอดสุดแล้ว โหชนยับเลยชิบหาย เฮ้ยอะไรวะ ผมต้องพกใครไปด้วยป่ะเนี่ย ไม่ต้องพาใครไปใช่ไหม อย่าบอกว่าต้องเอาไอ้มือปืนนี่ไปอ่ะ เอาเหยียบไปก่อนแม่งเลย <laughs> ผมไม่รู้อะไรกูเหยียบไปก่อนดีกว่า ไม่น่าจะต้องเอาไปมั้ง น่าจะให้เราไปคนเดียว โหกูว่าละ ไปคนเดียวแหละดีละ อย่าให้มันมายิงเราเลยนะทุกคน ไม่ได้อ่านเลยอะเมื่อกี้ ไม่รู้มันทำอะไรกัน แต่ที่สงสัยคือตัวเรานี่ชื่ออะไรนะ โทนี่นะฮะ ไม่ใช่โทนี่เนาะ ที่โทนี่ โทนี่ ให้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนทุกคน ให้เข้าบ้านเหรอ ทำอะไรอ่ะ อ๋อ pick up your camera now head outside อ๋อ ให้ออกไปข้างนอก ให้มาเก็บกล้องในบ้านเนี่ยนะ go to Casa Daily นะฮะ โอเค ไม่รู้อะไรนะ ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ ให้เก็บกล้องไว้ก่อนนะ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้ใครมันขี่มอไซค์ไปวะ โอ้โห โคตรเร็วเลยวะ มึงแว้นเหรอ อ๋อ มึงแว้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แว้น แว้น เฮ้ย มึงแว้นเหรอ มึงแว้นใส่รถใหญ่ได้ไงวะ เฮ้ย แว้นเหรอ แว้นเหรอ มึงแว้นเหรอ กวนตีนนะ กวนตีนนะ มีขับรถแว้นนะเนี่ย เฮ้ย แต่ภาคนี้ผมว่ามันบังคับง่ายนะเนี่ย เอา ชนกูอีก อะไรวะ โห มันยังไปได้นะ เออ ก็ไปได้เนาะ
I think I'm in the mood for some loving.
เหมือนให้ตามนะ แต่ห้ามให้เขารู้ตัวนะ เออ ชิบหาย กูไม่ได้อ่านประโยคเมื่อกี้อีก โอ้ ตาย กูจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย สักครู่นะทุกคน ผมขออ่านบีฟมันก่อนได้ไหม คืออย่าให้มันสงสัยอะ สักประมาณนั้นแหละ นะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นเตือนตลอดเวลานะ ก็คือให้เราตามมันไปนี่แหละ ห้ามไปสกัดมันนะ ไม่งั้นแม่งจะสงสัยนะครับ เฮ้ย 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 อยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน เอ้า หายไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นู่น โอ้โห ในแมปก็ไม่มีบอกกูด้วยเนาะ กูก็ตกใจหมด นึกว่าแม่งหลุดภารกิจไปแล้ว เฮ้ย หมอกหนาวอะ หมอกหนาเตอะเลยอะ ทำอะไรอะ มันจอดแล้วเหรอ โอ้โห ฝนเทียม มึงตกสักกูตกใจหมดเลย โอ้โห มึงจะสาดก็สาดนะฝน เอ้า หายไปละ อะไรวะเนี่ย กูว่าฝนเทียมชัวร์นะ ดูทุกคนดูนะ หายละ เฮ้ย รถหาย เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน รถหาย อ๋อ อยู่นู่น อยู่นู่น ตกใจหมดเลย โอ้โห กูก็นึกว่ารถหาย แล้วในแมปมันไม่ขึ้นบอกนะทุกคน ผมก็ตกใจนึกว่ารถหาย โอ้ แล้วฝนมึงตกอะไรของมึงเนี่ย มึงดูสภาพอากาศไม่น่าจะตกได้นะ หมอกลงแล้ว โอ้โห ฝนส้นตีนอะไรวะเนี่ย อ๋อ กูเบรกอ่ะ กูเบรกให้ก็ได้ อายุตกเฉยเลยนะฮะ อ้าว โอเค เอาเข้าไป เอาเข้าไป แล้วมึงทำอะไร มึงไปเบียดกับรถใหญ่ก็ทำไม โอ้โห เลี้ยวปะ เลี้ยวปะ เออ เลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้ว มันเข้าไปในโรงน้ำปลาแน่เลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงเนี้ย ในภาค3มันเป็นโรงน้ำปลาเว้ย โอ้โห ห้ามตามเข้าไป ต้องรอนะครับ แม่งขับโคตรช้า
Okay, ladies, give me a minute here, will ya? I'm gonna change into something that's a little more me. Okay, ladies, it's milk time. Who's gonna be mama?
ใครวะเนี่ย
Oh, my.
มึงเอาเด็กที่ไหนวะ เนี่ย
Aw, come on, you
ชิบหายละ มันไล่ตุ๋ยกันละ อะไร Snake up มันก็ซ่าเทคโฟโต้ ผมว่าผมต้องลงแล้วว่ะ ต้องลงไปถ่ายรูปทุกคน เก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลเก็บข้อมูล
Nice chuck chuck.
ซูมได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ซูมได้เว้ย ซูมได้ ซูมได้ เฮ้ย ดูดี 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 อะไรของแม่งวะเนี่ย
Oh God. Oh God! Don't look at me!
เอ้า อะไรวะ มันเห็นกูเหรอ อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับผม เราเก็บข้อมูลนั้นมาได้แล้ว แล้วก็แค่ไปส่งโฟโต้นะครับ เอารูปถ่ายไป ให้แก๊งเราเหมือนเดิมเนาะ ให้หัวหน้าเรา โห ชนยับเลย ผมขับไม่ค่อยดีเลยนะช่วงนี้ โอ้โห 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 เรียบร้อย คว่ำไปหนึ่ง คว่ำไปหนึ่งทุกคน ต้องไปหารถใหม่อีกแล้วทุกคน เอา โอ้ ไฟไหม้แล้วทุกคน ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้ว เฮ้ย มอไซค์แม่ง โอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ หลบได้ไงวะ อุตส่าห์ถอยจะชนมาแล้วหน่อย ผมจะเอามอไซค์ไปนะตอนแรก แม่งเร็วกว่ารถยนต์แน่นอน 100% ไปส่งข้อมูลนะทุกคน ไปส่งข้อมูล
2,000 years later.
โอเคทุกคนมาถึงแล้ว เฮ้ย เอาข้อมูลมาส่งนี่แม่งเหนื่อยหน่ายจริงๆเลยนะ เป็นรูปภาพอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Hey, Ma! Take a look at my photo. It's of your good man, Giovanni Casa, wearing a goddamn diaper.
Is this how you spend your time? Sneaking around in the woods, taking pictures of men? What is wrong with you, Antonio? You shame me.
But...
And diaper or no diaper, he's still a better man than you.
อยากรู้มากเลยเนี่ยทุกคนว่าแม่งคุยกับใครวะ โอ้โห จบแล้วทุกคน จบไปหนึ่งภารกิจแล้วนะครับผม ไปต่อกันเลย เอ้ย ตัว C นี่แหละ ไม่ต้องไปแล้วตัววงตัว V <laughs> เอาตัว C นี่แหละ อยู่โคตรใกล้เลย
Ma! Ma! Come on, Ma, speak to me!
There's no more here for you no more, you coward. You can't fool me. I know why you don't move back in here. You're running scared of some triad. Your father, God rest his soul, wouldn't let no one run him out of his own home.
But Ma!
But unlike you, your father wasn't yellow. Until the triad showed you some respect, you're no son of mine. A daughter, maybe, but not a son.
เหมือนจะมีปัญหานะทุกคน มามันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ทุกคน แล้วอันนี้อะไรเนี่ย กูไม่ได้อ่านบีบอีกแล้ว โอ้โห เซ็งชิบหาย โอเคทุกคน มันให้ไปดิวนะ มันจะเหมือนกับว่าทำให้มาเห็นว่าเราไม่ได้กลัวนะฮะ ไปดิว2ที่เนาะ แก๊ง ไปดิวกับแก๊งที่ไชน่าทาวน์เนี่ยแหละ ก็คือเมืองนี้แหละ เฮ้ย ไม่ใช่เมืองนี้ ไชน่าทาวน์มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันอยู่แถวเนี้ย ซ้ายมือเนี่ย ไอ้รถขนปลาเนี่ย เฮ้ย อะไรหล่นวะ เดี๋ยวก่อน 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 เฮ้ย จะทำอะไร เธอจะไปไหน แล้วกูต้องทำอะไรวะเนี่ย โห กล่องหล่นหมดแล้วชิบหาย มึงกวนตีนกูเหรอฮะเมื่อกี้ ฮะ กวนตีนกูเหรอฮะ เฮ้ย กูไม่มีปืนนะโหล โอ้โห กล่องหล่นยับเลย ให้กูทำอะไรวะ กูถามจริง ให้กูมาชนไอ้รถขนปลาเนี่ยนะ เฮ้ย ทำไมกล่องมันหล่นแล้วกล่องมันเพิ่มได้ด้วยวะ นี่กล่องมึงสปอนเองเหรอวะ โหเดี๋ยว โอ้โห เพียบเลยทุกคน ไฟไหม้แล้วทุกคน โอเค
Tony Cipriani kicking your ass.
โอ้โห ไม้กูชนอีก <laughs> ไม้กูชนเฉยเลย เฮ้ย อย่าบอกให้เข้าไปตรงเนี้ย ถามจริง กูไม่มีปืน เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมขอเช็คอีกฝั่งก่อนว่ามันมีนี่ปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีรถไว้สำหรับหนีหรือเปล่า เช็คให้แน่ใจนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่ามันมีรถไว้สำหรับหนีเนี่ย เราจะไม่ทันมันนะฮะ น่ะ เห็นไหม มันไม่น่ามีรถนะ เท่าที่ผมดู มีปืนอยู่2กระบอก น่าจะได้อยู่ เล็งครับ ยิงหัวมัน เฮ้ย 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 กูไม่เอาคนนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Don't make me lose my shit.
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 กูเอาคนนี้ กูเอาคนนี้ เอาคนนี้ เอาคนนี้ ไอ้ชิบหาย โอ้ ชิบหายแล้ว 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 เล็งโคตรยากเลยทุกคน เออ โอ้ เกือบตายแล้วกู โห ไม่มีกระสุนปืน เอาเงินหายอีกชิบหาย โอ้โห มาเก็บช้าไปทุกคน เลือดก็ไม่มีนะ แถมเงินหายอีกต่างหากนะทุกคน โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะกับ2 mission นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเลือดก่อนตรงนี้เหมือนเห็นเลือดนะ นี่ไง โอเค เต็มหลอดพอดี แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อปืนได้เนาะที่ร้านขายปืนแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเจอกันกับ part หน้าแล้วกันนะครับ mission ต่อไปเนาะ อีก2ภารกิจนะครับผม ไม่ทราบว่าจะเป็นตัว J ตัว C หรือตัว V อะไรก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ลาไปนี้ก่อนแล้วกันนะ ชอบกด Like ชอบกด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็คลิปครั้งหน้านะครับ โปรดติดตามไว้นะฮะ แล้วก็จะ จะพูดว่าอะไร วันจันทร์หน้านะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็มีสอบอีกแล้วนะฮะ ช่วงนี้แบบสอบมาหือมาครับ ช่วงมันใกล้จะปิดเทอมแล้วไง ก็เลยสอบ แบบเต็มที่เลย มาซื้อปืนก่อน ไอ้นี่ก็เอา off stock ไม่เลิกเลยนะทุกคน มา มีเงินอยู่พันกว่าๆนะ โอเค แค่นี้พอมั้ง กระสุนสัก300เยอะไปก็เล็งไม่โดนนะครับ ผมบอกเลยนะ <laughs> แม่งกวนตีน โตแต่ละตัวโคตรกวนตีนเลยนะครับผม โอเค วันนี้ไปนะผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ